สวัสดีครับ นี่ ติดตั้ง ปั๊มโซล่าเซลล์ครับ submerse โซล่าเซลล์750 วัตต์ DC brushless ครับ ปั๊มนี่2ต่อออกนิ้วครึ่งครับ นี่ปริมาณน้ำครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จครับเพิ่งได้ test นี่ครับ เป็นแผง mono 380 วัตต์3แผงครับ สเปคแผง 48.8 โวลต์ครับ300แผง380 วัตต์ครับแผง mono น้ำแห้งครับบ่อนี่ครับ หน้าพอทิมครับหน้าพอทิมอำเภอนากลางครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรด้านล่างครับ สอบถามราคามีหลายราคาครับ ตามงบตาม เงินของ ผู้ใช้งานได้ครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จครับทีมช่างบอกว่า นอนอยู่กันแล้วว่าสันครับ ครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม หรือว่าอยากเบิ่งตัวอย่าง เดี๋ยวพามาเบิ่งได้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ